หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล MakeOver
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล MakeOver สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล MakeOver
เฮ้ยเฮ้ยลิว
อ้าวพี่เอ๊ะ
ติดอะไรเนี่ยชวนพี่มาออกกำลังกายแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้จะออกกำลังกายถนัดเหรอ
ก็กลัวดำอะค่ะ
แล้วแต่งอย่างนี้ใส่หมวกมันจะออกกำลังกายได้ยังไงต้องก้มต้องเงยอะไรนะ
ได้นี่ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะโจรช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโอ๊ย
เฮ้ยนู่นเอง
อ้าวนุ่น แล้วทำไมห่มผ้าอย่างนี้เรามาออกกำลังกายกันไม่ใช่หรอ
กลัวดำมาดิ
กลัวดำแล้วห่มผ้าแบบเนี้ย นู่นมาออกกำลังกายมันต้องให้แต่งตัวทะมัดทะแมงแล้วอย่างนี้มันจะออกกำลังกายถนัดเหรอเหนื่อยเปล่าๆร้อนด้วย
โอ้ยไอเหนื่อยอะไม่กลัวหรอกนี่อะกลัวแดด
นี่เดี๋ยวก่อนสองคนนี้คนนึงใส่เสื้อใส่หมวกอีกคนนึงพันทั้งตัวอย่างนี้คือกลัวแดดที่จะทำให้ผิวของเราดำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราว่าคนเรามันต้องโดนแดดบ้างนะไม่โดนแดดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะมันอาจจะมีสารอะไรที่ดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเราว่า ออกกำลังกายกลางแดดได้ไม่ต้องกลัวหรอกดำอ่ะ จริงๆ
จริงเหรอ ถึงว่าสิเอ๊ะขาวมาก
เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่ที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเรานะผิวคล้ำนะมันสามารถกลับขึ้นมาขาวได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆ
โอ้
ออกมาเยอะแล้วก็ดีต่อผิวเราด้วยอยากรู้เป็นยังไงใช่ไหม
อยากรู้ค่ะ
ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าไป และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สองสาวเนี่ยค่ะเขาอยากแข็งแรงอยากออกกำลังกายแต่ว่าไปออกกำลังกายกลางแดดก็กลัวผิวคล้ำอีกแต่เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆเยอะเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะก็จะมีนวัตกรรมพวกเลเซอร์ที่เป็นอนุภาคนาโนอ่อนโยนอนุภาคเล็กจะทำลายเฉพาะตัวเม็ดสีอย่างเดียวโดยไม่ทำอันตรายกับเซลล์ที่ของผิวอะนะคะพวกนี้จะไม่ได้ไวกับแสงมากเหมือนสารฟอกสี
ค่ะ
ก็ทำโดยแพทย์เหมือนกันนะคะอาจจะได้ผลข้างเคียงอื่นๆเช่นรูขุมขนเนียนขึ้นผิวดูตึงกระชับขึ้นด้วยเออใช่
อ๋อนอกจากผิวสว่างขึ้นก็ยังรูขุมขนแคบขึ้นด้วยอันนี้คือตัวอะไรนะคะ
อืม ใช่ๆเช่นยกตัวอย่าง CS Laser ใช่ก็จะเห็นชัด
เราสามารถทำหลังที่ออกแดดได้
ส่วนใหญ่ ได้ได้เลยค่ะแล้วก็จะถ้ารีบทำมันก็จะเห็นผลเร็วว่าผิวดูใสขึ้นเร็วกว่าอืมใช่
อืม
อืม ก็อาจจะทากันแดดนิดหนึ่งนะคะแต่โดนแดดก็ไม่ถึงกับแพ้แดดมีปฏิกิริยาอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ค่ะ ค่ะแต่ทุกอย่างก็คืออยู่ในความดูแลของคุณหมอเท่านั้นถึงจะปลอดภัยและได้ผลดีที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแย้มมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้